สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับคาบศิลปะกันค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะขึ้นเรื่องใหม่นะคะ เรามาทบทวนพื้นฐานของทัศนศิลป์กันก่อนค่ะ ใครจำได้บ้างคะสามคำแรกที่ครูสอนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว คำว่าอะไรบ้างคะ อ่า ตามนี้เลยค่ะ คำแรกนะคะ จออุดอจุด จออุดอจุด จุดก็คือการจุดลงไปนะคะ การจุดลงไปนี่คือการจุดนะคะ เห็นที่ครูจุดไหมคะ ที่เราสร้างผลงานไปในจุด จุดภาษาอังกฤษอ่านว่า dot dot ต่อไปค่ะ คำว่าเส้น เส้น เส้นภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไรคะ Line line ต่อไปค่ะ คำสุดท้ายค่ะ รูปร่าง รูปร่าง ภาษาอังกฤษคือคำว่า shape จุดครั้งที่แล้วนะคะ เราก็จุด จุด จุด จุดนะคะ โดยการใช้สีจุด เพื่อทำให้ภาพของเรานะคะ เกิดสีสันสวยงามจากสี แล้วถ้าเราจุดไปเรื่อยๆนะคะ มันก็สามารถสร้างมาเป็นรูปภาพได้ตามที่เราต้องการ ส่วนไหนที่เราต้องการให้ภาพนั้นทำไมคะ หนักขึ้น แล้วก็เน้นตรงจุดตรงส่วนนั้น เข้มขึ้น จุดมากขึ้น ก็ทำให้สีบริเวณนั้นเข้มขึ้น นั่นคือการจุดนะคะ โอเค การจุดผ่านไปแล้ว วันนี้มาต่อกันค่ะ เส้น หรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Line นะคะ เส้นคืออะไรคะ พูดถึงคำว่าเส้น นักเรียนลองวาดเส้นสิ อย่างนี้ เส้นคือการเริ่มจากจุดจุดหนึ่งแล้วลากไปตามทิศทางที่เราต้องการ แบบนี้ก็คือเส้น เห็นไหมคะ เริ่มจากจุดนี้นะคะ แล้วลากไปตามที่ต้องการ เห็นไหมคะ เริ่มจากจุดนี้แล้วลากตามที่ต้องการ จากจุดนี้ลากที่ต้องการ คือเริ่มจากจุดแล้วก็ลากไปตามที่ต้องการ ซึ่งเส้นเนี้ยมันมีหลายแบบเลยค่ะ เดี๋ยวเรามารู้จักลักษณะของเส้นกันนะคะ อ่า เส้นนี้ที่เห็นลักษณะเป็นยังไงคะ อ่า เขาเรียกว่าเส้นตรงนะคะ เส้นตรงเราจะใช้คำว่า straight line straight line แปลว่าเส้นตรงนั่นเอง คราวนี้เส้นตรงก็จะมีหลายแบบ มาดูเส้นตรงกันค่ะ เส้นตรงแบบนี้เขาเรียกว่าเส้นตรงแนวตั้ง เส้นตรงแนวตั้งใช้คำว่า vertical vertical ลักษณะเวลาเราเห็นเส้นตรงแนวตั้งนะคะ ให้นึกถึงอะไรอะ ตึกนั่นเอง ตึกที่จะสร้างขึ้นมาต้องรู้สึกว่าแข็งแรงนะคะ มั่นคง เพราะนั้นถ้าเราเห็นงานศิลปะที่แบบว่าเป็นเส้นตรงแนวตั้งอะงานนั้นก็จะเป็นรู้สึก อุ้ยทำไมมันดูแบบแข็งแรงนะอ่าต่อไปค่ะ ถ้ามีแนวตั้งแล้วก็ต้องมีเส้นตรงแนวนอนนั่นเอง เส้นตรงแนวนอนนะคะ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า horizontal horizontal นะคะ เส้นตรงแนวนอน ให้นึกถึงเวลาที่เรานอนค่ะ เวลาเรานอนก็จะเงียบสงบนะคะ ให้ความรู้สึกสงบ ราบเรียบ รู้สึกกว้างขวางนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อค่ะ เส้นนี้นะคะ นักเรียนจะชอบวาดตอนเวลานักเรียนวาดบ่อน้ำหรือไปทะเลนะคะ เพราะฉะนั้นเส้นนี้ก็จะเรียกว่าเส้นลูกคลื่น เส้นลูกคลื่น ภาษาอังกฤษนะคะ ก็เรียก wave wavy wavy นะคะ เส้นคลื่นนะคะ เส้นลูกคลื่น ความรู้สึกของเขาก็เหมือนว่ามีน้ำกำลังทำไมคะอ่าถ้าเราเวลาเรามองที่น้ำคือน้ำจะอยู่นิ่งไหมลูก ผิวน้ำนิ่งไหมคะ ไม่นิ่งนะ น้ำที่ทะเลจะมีความรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรเคลื่อนไหวตลอดเวลา เพราะนั้นเส้นนี้ให้ความรู้สึกว่าเคลื่อนไหวไม่นิ่งนะคะ wavy ต่อค่ะ เส้นนี้เด็กๆชอบมากเลย เอาไว้วาดหญ้าที่อยู่ริมทางนะคะ เขาเรียกว่าเส้นหยักนั่นเองค่ะ เส้นหยักภาษาอังกฤษเรียกว่า zigzag คุ้นไหมคะคำนี้ zigzag อ่าเธอวิ่งซิกแซกไปมาอย่างเงี้ยค่ะ ซิกแซกนะคะ เส้นหยักเนี้ยให้ความรู้สึกกับกับตัวเรานะคะ รู้สึกขัดแย้งค่ะ และรู้สึกน่ากลัว นึกถึงเวลาเราวาดเออพวกหน้าการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราเอาวาดเส้นหยักไปที่ปากจะมีความรู้สึกว่าทำไมคะ ดูสัตว์ตัวนั้นคือหรือสัตว์ประหลาดตัวนั้นดูน่ากลัวขึ้นมาทันที เพราะฉะนั้นเส้นหยักนะคะจำไว้นะคะ ให้ความรู้สึกน่ากลัวค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะเรียกเส้นนี้ว่า curly นะคะ เออ curly เวลาเขาบอกผมของเธอโหเป็นลอนแบบ curly เลย เพราะฉะนั้นดูลักษณะเส้นค่ะเขาจะเป็นการม้วนวนม้วนวนม้วนม้วนเป็น loop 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 นะคะ ม้วนขึ้นแล้วม้วนลง ม้วนขึ้นม้วนลงนะคะ เราจะเรียกว่าเส้นลอนก็ได้ค่ะนะคะ เส้นลอน ความรู้สึกของเขาก็จะดูเหมือนวุ่นวายยุ่งเหยิงเล็กน้อยนะคะ ต่อค่ะอ่าเส้นนี้ เส้นนักเรียนชอบเอาใช้มาตอนวาดภูเขา ใช้ตอนวาดภูเขา อ่า เขาเรียกว่าเส้น curve นะคะ curve curve แปลว่าโค้งนั่นเอง เส้นโค้ง ซึ่งเส้นโค้งนี้ก็มีหลายแบบนะคะ สามารถโค้งแบบนี้ก็ได้ โค้ง เนี่ยค่ะ โค้งกระจาย โค้งเหมือนน้ำพุอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ เส้นโค้งอยู่ที่การวาดของเรานะคะ การวาดแบบนี้ให้ความรู้สึกว่า เออ มันรู้สึกว่ามันเจริญเติบโต มันเจริญงอกงามนะคะ สำหรับเส้น curve ต่อค่ะ อ่า อันนี้อ่านว่า spiral spiral คือเส้นขดนั่นเอง นึกถึงเออ ให้นึกถึงอะไรดี ยากันยุงหรือกิ้งกือ เห็นไหมคะ มันจะขดแบบนี้นะคะ ความรู้สึกของเราถ้าเราเห็นเส้นแบบนี้นะคะ นักเรียนลองวาดตามครูเลยก็ได้ค่ะ ม้วนวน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 วนวน อ่า อย่างนี้ไหมคะ เขาเรียกว่าเส้นขด ให้ความรู้สึกวันว่ามันกำลังเคลื่อนที่หรือมีการหมุนค่ะ เห็นไหมคะ หรือเรามองไปที่พัดลมก็ได้จะเห็นใบพัดหมุนแบบนี้ เราเรียกเขาว่า spiral line หรือเรียกว่าเส้นขดก็ได้ค่ะ ต่อไปค่ะเส้นสุดท้ายที่จะให้นักเรียนรู้จักนะคะ เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นประ เคยเห็นเส้นประไหมคะอ่ะนักเรียนลองเอานิ้วขึ้นมานะคะแล้ววาดตามได้เลย ขีดมันขีดอะค่ะ ขีดเส้นตรงแนวนอน เห็นไหมคะ เว้นให้มีระยะห่างนะคะ อันนี้เรียกว่าเส้นประหรือ dash dash ขีดไปค่ะ แล้วแต่ความสั้นความยาวของแต่ละเส้น แล้วแต่ความหนา แล้วแต่ปากกาหรือสีที่นักเรียนใช้นะคะ จะเป็นเส้น dash ค่ะ เอาย้อนกลับไปค่ะ ไปวาดเส้นโค้งค่ะ วาดตามเลย นักเรียนชูนิ้วขึ้นมา curve curve นักเรียนก็จะไปวาดภูเขาใช่ไหมคะ จำได้ไหมเนาะ เส้นสุดท้ายท้ายสุดๆจริงๆที่คุณครูฝ้ายนะคะ อยากจะแนะนำให้นักเรียนรู้จักนะคะ เอ่อ เส้นนี้เป็นเส้นที่วัยเด็กๆอ่ะเพิ่งเริ่มจับดินสอแล้วแบบชอบวาดลงบนกระดาษค่ะ ใครทราบบ้างเอ่ยว่ามันคือเส้นอะไร เขาคือเส้นไร้ทิศทางค่ะ คือแบบวาดไปทางไหนก็ได้ จะ จะ จะเปลี่ยนไปทางไหนก็ได้อะไรไงก็ได้ตามความต้องการหรือตามความรู้สึกของเด็กคนนั้นนะคะ เพราะนั้นเส้นไร้ทิศทางภาษาอังกฤษนะคะ aimless scribble aimless scribble อ่าฝ้ายจะใช้ปากกาสี นะคะ วาดนะคะ เส้นไร้ทิศทางให้นักเรียนดูนะคะ เส้นไร้ทิศทาง เห็นไหมคะ จะวนไปทางไหนก็ได้ จะขีดตรงขึ้นลงอย่างไงก็ได้ แบบนี้เป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างงานศิลปะค่ะที่สร้างจากเส้นแบบต่างๆนะคะ เรามาดูที่ตัวท้องฟ้านะคะ ท้องฟ้าสีเหลือง จะเห็นว่าเขาใช้เส้นอะไรคะนักเรียน อ่า เส้นลอนนั่นเองค่ะ เส้นลอนแบบลอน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 นะคะ หมุนวนเหมือนสปริงนะคะ หมุนวนแบบนี้นี่เขาใช้เส้นลอนค่ะ curvy นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูที่ตัวภูเขา ภูเขาใช้เส้นอะไรคะ เส้นโค้งค่ะ curve อ่า นักเรียนวาดตามอากาศตามครูฝ้ายเลยนะคะ นี่ค่ะ เส้น curve เห็นไหมคะ ภูเขา ต่อไปค่ะ ภูเขาก้อนนี้ค่ะ ใช้เส้นอะไรคะ อ่า ซิกแซกค่ะ แล้วเขาใช้สีสลับกันด้วย อ่ะ ก็ดูสวยไปอีกแบบเลยนะ ซิกแซก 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 เส้นหยักค่ะ ต่อไปค่ะ เอ๊ะ ให้ไปดูตรงไหนดี ตรงนี้ค่ะ ลำต้นของต้นไม้ แล้วก็ต้นไม้นะคะ เขาเป็นเส้นคลื่นค่ะ เส้นลูกคลื่นนะคะ เฟวี เฟวี เห็นไหมคะ อ่า ต่อค่ะ ไปดูที่พื้น พื้นสีเขียวนะคะ หรือพื้นหญ้านะคะ เอ๊ะ พื้นหญ้าใช้เส้นอะไรคะ เส้นเหมือนไอ้เนี่ย วน วนไปเส้นขด อ่า เส้นขดนั่นเอง นี่ค่ะ เส้นขด เห็นไหมคะ เส้นขดอาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า twist ก็ได้นะคะ twist ต่อไปตรงที่ตรงนี้ค่ะ อ่า เส้นตรงแนวตั้ง ใช่ไหมเอ่ย ขอใช้เส้นตรงแนวตั้ง แล้วแนวนอนเขาใช้อะไรคะ เป็น wavy เห็นไหมคะ wavy อ่า เป็นตัวอย่างนะคะ อันนี้เส้นนี้ที่ครูฝ้ายไม่ได้พูดถึงจริงๆมันก็คือเส้นตรงแหละ แต่ว่าเป็นเส้นตรงที่มันเฉียงใช่ไหมคะ เอ๊ะ เส้นตรงที่เฉียงภาษาอังกฤษเขาน่าจะใช้คำว่าอะไร slanting slanting นะคะ ให้นักเรียนรู้ไว้แล้วกันว่ามันคือเส้นเฉียงนะคะ เห็นไหมคะ เส้นเฉียง เฉียงทางนี้ก็ได้ หรือเฉียงทางนี้ก็ได้เหมือนกัน เป็นพื้นฐานที่นักเรียนวาดเส้น มันก็คือเส้นตรงชนิดหนึ่งนั่นเองค่ะ เส้นเฉียงจะให้ความรู้สึกแบบว่าเหมือนจะล้ม ใช่ไหมคะ ความรู้สึกเหมือนจะล้มนี่คือความรู้สึกที่มันไม่มั่นคงนั่นเองค่ะ อ่า อันนี้เป็นตัวอย่างการใช้เส้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำชิ้นงานของวันนี้กันดีกว่าค่ะ
ค่ะเด็กๆ วันนี้เราพร้อมที่จะสร้างชิ้นงานชิ้นที่สองหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูอุปกรณ์ของวันนี้กันค่ะ อย่างแรกเลยคือดินสอ เมื่อเราเขียนผิดเราก็ใช้ยางลบนะคะ ต่อไปค่ะ เล่มนี้ต้องมีสมุดวาดเขียน ต่อ มีสีเหมือนเดิมค่ะ เพื่อทำให้งานของเราสวยและสดใสนะคะ และเพิ่มหนึ่งอย่างนะคะ ที่เราจะต้องมีก็คือ อุปกรณ์ที่มีลักษณะเป็น วงกลม อาจจะใช้ก้นแก้วก็ได้นะคะ เราจะใช้ตัวนี้ช่วยในการวาดและทำชิ้นงานของเราในวันนี้ค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ค่ะ จากงานครั้งที่แล้วนะคะ เราใช้สมุดหน้านี้ หลักการใช้สมุดก็คือพลิก เปลี่ยนนะคะ ไปใช้อีกฝั่งหนึ่งคือหน้านี้ ขีดเส้นเหมือนเดิมด้านบนเล็กๆ วันนี้เราเพิ่งเรียนเรื่องเส้นมานะคะ เขียนคำว่าเส้นค่ะ สอ เอ นอ เสน ไม้โท เส้น เอ๊ะ เส้นภาษาอังกฤษ คำว่าอะไรนะคะ Line Line L I N E อ่าค่ะ คราวนี้ครูให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ที่เป็นลักษณะวงกลม นะคะ เพื่ออะไรเอ่ย เราจะวางทาบลงไป วันนี้จะวาดวงกลมสองวงนะคะ วาดทำไม เราจะมาสร้างผลงานเป็นผู้ชายและผู้หญิงค่ะ จากการใช้เส้น นะคะ เราได้วงกลมแล้วลองวางทาบดูว่าหนูจะวางประมาณไหน ครูฝ้ายจะวาดสองวงนะคะ จากการทาบ กดให้แน่นแล้วก็ใช้ดินสอล่าง ไม่ต้องเข้มมากนะลูก หนูไม่ต้องวาดแบบเข้มมาก ในครูฝ้ายก็เผลอวาดเข้มไป ต่อไปเอามาวาดตรงนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่ง ชับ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  เย่ใช้เขาแค่นี้เองค่ะ ถ้าหนูจะใช้แบบก้นแก้วก็ได้ ประมาณประมาณนี้ เล็กกว่านี้ก็ได้ หรือใหญ่กว่านี้ก็ได้ แต่เราจะวาดสองคนนะคะ วันนี้เราจะมาสร้างคนค่ะ เป็นเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิง เอ๊ะ เด็กผู้ชายภาษาอังกฤษอะไรคะ boy boy เขียนยังไงอะ boy เขียน B O Y boy เด็กผู้หญิงล่ะคะ girl G I R L girl เราจะนำเส้นที่เราได้เรียนไปมาสร้างเป็นรูปภาพ boy and girl เอ๊ะ เด็กผู้ชายของเราจากเส้นที่เราวาดเนี่ยลูก มันก็คือเส้นโค้งใช่ไหมคะ เส้นโค้งมาเจอกันกลายเป็น รูปร่าง วงกลมนะคะ เออ เราจะวาด หูของเด็กผู้ชาย หนูว่าใช้เส้นอะไรมาช่วยดีคะ อ่า เส้น curve ค่ะ curve แปลว่าเส้นอะไรลูก โค้ง curve โค้ง curve โค้ง curve โค้งนะ ท่องจำไปด้วยกันนะ curve โค้ง curve โค้ง ต่อไปเด็กผู้ชายมีจมูก อ่ะ จมูกไว้ตรงกลางนะคะ ประมาณตรงกลางหรือลงมาข้างล่างหน่อย curve โค้ง curve โค้ง ครูฝ้ายหนูไม่เอาเส้น curve ได้ไหม หนูจะใช้แบบเส้นตรงได้ไหม ได้แล้วแต่หนูเลย อันนี้ครูฝ้ายจะทำเป็นตัวอย่างให้หนูเฉยๆนะคะ ครูฝ้ายยังอยากใช้เส้นโค้งอยู่อะ เอาเป็นเด็กผู้ชายนอนหลับอะค่ะ ใช้ curve เหมือนกันนะคะ เป็นโค้งแบบหลับตาปิดอย่างเงี้ย อ่า อีกข้างนึงหลับตาปิด อ่า เห็นไหมคะ คราวนี้เด็กผู้ชายคนนี้นอนอ้าปากอะ ครูฝ้ายจะใช้เส้น curve เหมือนเดิมค่ะ curve เส้นโค้ง โค้งบน แล้วก็โค้งล่าง นอนปากหวอ อ่า ใครนอนน้ำลายไหลไปไหมคะ มีไหม อ่า คราวนี้ขาดอะไรคะ บนศีรษะเขา ขาดผม เป็นบอยอยู่ผมยังยาวไม่มาก เราจะใช้เส้นตรงแนวตั้ง หรือเส้นตรงแนวตั้งคืออะไรคะ vertical straight นะคะ vertical straight line หรือผสมกับเส้นตรงแนวเฉียงนะคะ slanting straight lines นะคะ slanting นะ เอาเส้นตรงเส้นเฉียงผสมกันสร้างผมให้น้องผู้ชายค่ะ ป้าย เส้นอาจจะไม่ต้องเข้มมากเลยนะคะ ป๊าบ ผมขึ้น อย่างนี้ได้แล้ว บอย ต่อไปจะมาวาด girl ค่ะ girl girl วาดหูก่อนเลย หูใช้เส้นอะไรดีคะ curve โค้ง curve โค้ง curve โค้ง ต่อไปค่ะ จมูกบอกแล้วหนูไม่อยาก จมูกหนูไม่อยากได้เป็น curve โค้ง ใช้เป็นเอ่อ straight line ก็ได้จะเป็นแบบเส้นเฉียงนะคะ slanting straight line slanting ฟึบ เอียงลง เฉียงลง แล้วก็เฉียงขึ้น เห็นไหมคะ เป็นแบบนี้ก็ได้สามเหลี่ยม วาดปาก ใช้ curve หน้าดูอ่อนหวาน ตามด้วยตา ก็ curve โค้ง curve มาเจอกับ curve กลายเป็นวงกลม หนูจะวาดอย่างอื่นก็ได้นะ คราวนี้ก็เพิ่มตาดำ ประมาณนี้ คราวนี้ครูฝ้ายอยากให้เด็กผู้หญิงคนนี้ผมยาว ผมยาวก็คือ เออ แบบสวยๆหน่อยละกัน เขาเรียกว่าผมลอนนะคะ หรือเขาเรียกว่า wavy เราใช้เป็น wavy wavy ครูฝ้ายจะไม่ใช้ดินสอลง ครูฝ้ายจะใช้สีเลย แต่หนูใช้ดินสอลงก่อนก็ได้นะ เริ่มจากจุดกลางศีรษะนะคะ ประมาณตรงนี้นะคะ แล้วก็โค้งเหมือนเหมือนคลื่นน้ำค่ะ มีเส้นซ้ายแล้วก็มาทางขวา ต่อไปค่ะจากจุดจุดเดิมค่ะก็จะเฉียงมาเรื่อยๆ เหมือนคลื่นทะเลนะคะเวฟวีเวฟวี เส้นลูกคลื่น ต่อค่ะ ครูฝ้ายค่ะอย่างนี้เราต้องทำประมาณกี่เส้นคะ ทำกี่เส้นก็ได้ ศิลปะไม่มีคำว่าผิดนะคะอยู่ที่ผู้สร้างผลงาน แล้วแต่ละคนจะมองสวยหรือไม่สวยก็ต่างกันอีกค่ะ แต่ขอให้เวลาทำเราตั้งใจ อ่าเป็นลอนคลื่นเลย น่ารักไหมคะ เสร็จแล้วหน้าของเด็กเราแต่ยังไม่จบแค่นี้ค่ะเราจะทำการตกแต่งระบายสี ถ้านักเรียนมีสีอย่างอื่นอะเช่นสีเมจิอะ หรือเป็นตัวแบบสีเขาเรียกว่า marker ค่ะปากกาเข้มๆก็สามารถใช้ได้นะเป็นการวาดลงเส้นให้มันชัดเจนขึ้นคราวนี้ตรงศีรษะของเขาอะเราก็จะทำการระบายสี ระบายผมนะคะ ระบายอ่อนๆได้เลย อย่างนี้ ในพื้นที่เขตของผมนะคะ หนูจะเกินมาเส้นหน้าได้ไหมคะไม่ได้อันนี้อาจจะเก็บผมระบายทีหลัง ฝ้ายเก็บระบายทีหลังฝ้ายจะเริ่มระบายหน้าก่อน แล้วก็ตกแต่งระบายไปเรื่อยๆ โอเคไหมคะ ลุยเลยระบายสีตามใจชอบ แทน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  เสร็จแล้วค่ะเด็กๆน้องน่ารักไหมคะ ในคลิปนะคะจะเห็นว่าคุณครูอ่ะใช้ยางลบอ่ะลบเส้นตรงนี้ด้วยเพราะว่าคุณครูวาดด้วยดินสอสีดำอ่ะเกินไปเข้มไปเพราะฉะนั้นที่จริงๆตอนเวลาหนูวาดร่างวงกลมนะคะ ใช้แก้วหรืออะไรฝาเนี่ยวาดเพราะฉะนั้นหนูไม่ต้องกดเส้นเข้มมากเพราะถ้าหน้าเราอ่ะเส้นเข้มดำไปก็จะไม่สวยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นครูก็จะใช้ลบแล้วก็เอาสีเหนือเนี่ยลงขอบเข้มๆการระบายสีสังเกตให้เราระบายไปในทิศทางเดียวกันเห็นไหมคะครูก็ระบายแบบนี้ ฟึบฟึบฟึบจากบนลงล่างไปเรื่อยๆ ใช้สีอ่อนก่อน หลังจากนั้นหนูอยากเพิ่มแก้มให้น้องนะคะ หนูก็ใช้สีชมพูระบายทับอ่อนๆ ทำให้แก้มน้องทำไมคะ ระเรื่อ แต่เนี่ยจะเห็นว่าหน้าผู้หญิงอะสีเนื้อจะเข้มกว่า ครูฝ้ายระบาย มีแรงระบายไง พอระบายหน้าที่สองเริ่มเมื่อยละ เริ่มไม่ไหว สีก็เลยเริ่มอ่อน นะคะ นักเรียนไม่ต้องรีบทำนะคะ งานศิลปะค่อยๆทำ รอลมดีแล้วค่อยทำก็ได้ค่ะ ทำเสร็จแล้วส่งมาให้ครูฝ้ายดูด้วย ถ่ายลงในไลน์ กรุ๊ปไลน์ห้องยิ้ม โชว์ผลงานของน้องนะคะ Boy and Girl ถ้าหนูไม่อยากทำแบบนี้ ครูฝ้ายทำตัวอย่างไว้ให้ดูหลายๆแบบเลย จะลอกแบบเขาก็ได้ หรือจะคิดแบบเองก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันค่าศิลปะในสัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย